สองพี่น้องบิณฑ์แล้วก็เอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์นะครับพร้อมด้วยมูลนิธิร่วมกตัญญูครับได้เข้าให้การช่วยเหลืออดีตนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่คุณเรียม ดาราน้อย เจ้าของเพลงดังอย่างที่รักเรารักกันไม่ได้ ที่ปัจจุบันนะครับอาศัยอยู่ที่บ้านแม่ของลูกสะใภ้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับโดยคุณเรียม ดาราน้อยได้ล้มเหลวจากการทำธุรกิจจนกระทั่งไม่มีบ้านอยู่เพราะว่าขายบ้านไปหมดเลยนะฮะซึ่งตอนนี้รายได้ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากสามีทำงานเบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุ แล้วก็รับงานร้องเพลงทั่วไปบ้างครับ นอกจากว่าจะประสบปัญหาด้านธุรกิจแล้วเนี่ยแม่เรียมก็ยังมีปัญหาด้านสุขภาพด้วย คือต้องบอกว่าตาซ้ายเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็มีการผ่าตัดมาแล้วถึง3ครั้งครับ
ครั้งแรกนะคะเป็นต้อกระจกค่ะไปผ่าตัดมาแล้วก็ยังมองไม่เห็นอยู่นะคะจึงไปตรวจอีกก็พบว่าเป็นต้อหินที่ตาข้างเดิมหมอก็ให้ผ่าตัดอีกค่ะก็ยังไม่ดีขึ้นต่อมาเนี่ยพบว่าเป็นพังผืดในตานะคะไปผ่าอีกก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะตอนนี้เริ่มลามไปที่ตาขวาแล้วนะคะหมอบอกให้รีบรักษาแต่ตนเองนั้นขอผลัดไปก่อนค่ะเพราะว่ายังไม่พร้อมซึ่งคุณบิณฑ์แล้วก็คุณไทยนะคะก็ได้มีการนั่งพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบจากนั้นก็ได้มอบเงินจำนวน 30,000 บาทให้กับคุณเรียม ดาราน้อยค่ะเพื่อช่วยเหลือเป็นค่าใช้จ่ายในด้านต่างๆด้วยด้านอดีตนักร้องรุ่นใหญ่นะคะก็ได้โชว์น้ำเสียงร้องเพลงฮิตที่รักเรารักกันไม่ได้ให้ทีมงานที่ได้ไปเยี่ยมนั้นได้ฟังกันด้วยค่ะ
ชาตินี้ที่รัก เราคง รักกันไม่ได้
ตะตันตันตัน
เพราะว่าหัวใจ
ตันตัน
ของเธอนั้นมีเจ้าของ
ตันตัน โอ้โหเสียงก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะ
แต่ อาจจะมีบ้างที่อายุพออายุปุ๊บเสียงที่
ค่ะ
ระบบ
จะ
ค่ะแล้ว
หายใจ
หายใจ
ก็ปลามีส่วน
เข้าบัญชีวันนี้เลยนะครับพี่จะได้ไม่ต้องเก็บเงินไว้เยอะนะเข้าบัญชีครับ
ขอบพระคุณมากๆขอบคุณ
ครับจะไปโอนเข้าเลยครับ
วันนี้เลยต้องขอกราบขอบพระคุณคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์กับคุณเอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์นะคะ
ครับด้วยความยินดีไม่เป็นไรครับ
ที่ มาหาเรียมมาช่วยเหลือเรียมนะคะเรียมรู้สึกดีใจมากๆไม่นึกว่าชาตินี้จะต้องแบบ มี ฝาแฝดรูปหล่อมาช่วยเหลือนะคะ
ด้วยความยินดีครับพี่
กราบขอบคุณมากๆขอให้เจริญรุ่งเรือง
ครับพี่ขอบคุณครับขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงนะ
นะคะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยค่ะขอบพระคุณค่ะขอบ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ